เศรษฐกิจเราจะรู้ปูเฟือง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พลังเสียงพี่น้องประชาชนปรบมือดังๆกับพิธีเปิดอีกครั้งหนึ่งครับ
คลิปนี้จะนำเอาสิ่งสวยๆงามๆ สบายหูสบายตามาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ หลังจากที่ท่านได้ชมการฟ้อนการรำของสาวๆทางจังหวัดสกลนครมากันเยอะแล้วครับหลายคลิปแล้ว
นี่คือความยิ่งใหญ่และสวยงามที่สุดครับ
อันนี้ก็เลยมีโอกาสขอบคุณสำหรับ ภาพนะครับจากทางสวทนครราชสีมา ส่งมาให้นะครับ การรำของสาวๆ ทางโคราชเขาได้ มีการรำบวงสรวงท้าวสุรนารีกันในงานเปิดงาน ฉลองชัยชนะของท้าวสุรนารีที่ผ่านมา รำบวงสรวงย่าโม มาฝากกับ ท่านผู้ชมกับเพื่อนๆได้ชมความสวยงามสบายหูสบายตากันนะครับ ก็สีสันของชุดก็สวยงาม ชุดบานเย็นเลยนะครับ สวยงาม ไม่แพ้ ที่อื่นกับการร้องการรำนะครับอ่อนช้อยสวยงาม ครับ ก็อยากให้ท่านได้ไปชมกันนะครับที่เขาได้มีการรำบวงสรวงกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ประทับเอาไว้อยู่ในความทรงจำ งานย่าโมโคจักรวาลขึ้นชื่อลือลั่นดังสนั่นชื่อนาม แอนโทเนียโพซิลสาวงามอำเภอพระทองคำเลิศล้ำในจักรวาล โคราชนี้มีดีมากมายจะเสกสรรบรรยายให้ท่านรู้ทั่วกัน ใครมาโคราชจะติดใจไปนาน
ไปหมู
โคราชบ้านฉันเหมือนสวรรค์ จำลอง โคราชเป็นประตูสู่อีสานรุ่งเรืองโอฬารในแผ่น ดินทอง น้ำประเทืองฟูเฟื่องเนืองนอง
สีสันสดใส สีสันสีบานเย็นก็สวยนะครับ การรำก็อ่อนช้อย นะเก็บมาฝากกับ FC แฟน รายการกันนะครับแฟนที่เข้ามาชมกันนะครับได้ชมความ สวยงามความอ่อนช้อยในการรำของ สาวๆทางโคราชกันครับ
ค่ะตอนนี้นะคะงานฉลองชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีประจำปี
ขอบคุณสำหรับ
2567 เริ่มขึ้นแล้ว
เพื่อนๆผมทุกๆท่านนะครับ
ขอทีมสทีมป้องกันด้านหน้าด้วยนะคะ
พี่น้องๆครับที่ได้เข้ามาติดตามชมกด
ทีมสทีมป้องกันด้านหน้าด้วยนะคะท่าน
ติดตาม กดให้กำลังใจกันครับจาก
ต้องบอกว่าขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะอย่าเพิ่งขึ้นมานะคะ
บ่าวเติง channel นะครับ มีอะไรดีๆจะ เอามาฝากกับท่านผู้ชม
ท่านป้องกันคะขอทีมสด้วยนะคะป้องกันไปก่อนเนาะ
ให้ได้ชมกันครับเป็นระยะระยะนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปเจอสิ่งดีๆครับอยากให้ท่านได้ชมแบบเพลิดเพลินสบายหูสบายตากันนะครับ
ในตอนนี้นะครับ เราจะ ได้ร่วมเฉลิมฉลองในพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ฝาก ครับ ขอบคุณครับนะครับที่ท่านเข้ามาชมกันนะครับ
ค่ะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตท่านประธานในพิธี
ตามคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ
ท่านประธานในพิธีมาด้านหน้าก่อนนะคะมาด้านหน้านะคะ
สวัสดีครับ
ประธานอยู่ตรงนี้นะคะคุณแอนโทเนียยังอยู่ข้างบนพร้อมกับนางงามทั้ง3ท่านนะคะ